น้องเว้นนะ เอาเดี๋ยว
เรื่องมากอาบน้ำได้เปล่าโอ้ยอาบน้ำได้
เอานี่ล่ะ เดี๋ยวมันเดี๋ยว ลินจะทาครีมเหรอทาครีมเนี้ย โอเคเอาตาละเปิดตา ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานสวยๆไม่มีอารมณ์อ๋อไม่มีอารมณ์ นี่นี่นี่ เดี๋ยวมีทำไม ดอก <laughs> อีดอก อีดอก ไอ้เพิ่งตื่นใช่ไหม ฮะ เฮ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย <laughs> ไอ้ <laughs> ไอ้ นี่กลับกองอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวกลับกองอันนี้ดินี้ ไม่รู้วันไหนเดี๋ยว ลิงจะไปเล่น เดี๋ยวมันแตก เอานุ่งโรเบิร์ตมาเนี่ยนะ